ดำเนินการได้เลย เอาสิตัวเธอ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามกึ๊บหยุดหายใจ
เกินอึ๊บ
อร่อยเป็นบ้าเลย
แซ่บเลยอะมึงเอ้ย
อ่ะโอ้โห
อือ
น้ำน้ำน้ำพี่น้ำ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 
น้ำจะกินพี่ใหญ่กินน้ำตามกินน้ำตามกิน
น้ำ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 
น้ำน้
น้ำตาม
น้ำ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 
ำน้ำตาม
น้ำตามน้ำตามแซ่
น้ำน้ำ
เดี๋ยวพี่หนีก่อนลุกเลยลุกเลย
บเลย
เผื่ออ้วกอ้วก
ไม่มีหรอกโถรุ่นนี้มีอ้วกแล้วโถรุ่นใหญ่ โอ้โหเลยเออเลยว่าอร่อยกูบอกแล้วกูปรุงแซ่บ กูปรุงแซ่บโถ โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย เอาได้หน่อยเปล่า เห็นปะมันไม่มันไม่ได้ขมเขิมอะไรเลยมันแซ่บ น้ำน้ำเปล่าว่าเฮ้ย
ของดีเข้ากูตลอดเลย
ก็มึงเสร็จบอกอย่างละหนึ่งเองอะไอ้เหี้ย โอ้ย
นี่ไม่พอของหวานอีกนะ
เดิน ไปกลับไปที่โต๊ะ
จากของหวานนี่แหละนี่
แซ่บป่ะ ใหญ่หันมาสัมภาษณ์กล้องก่อนแซ่บไหม
เลน้ำพริกเผาเนี่ย แม่งเฮี้ยสุดในชีวิตกูเลยเนี่ย มันไม่ได้ที่หนึ่ง ที่โหลชีวิตกูเลยเนี่ย
พอพอแก้วมาด้วยพร อ๋อไม่ใช่แก้วที่พี่ใหญ่กินเมื่อกี้ กูจะถ่ายสมๆไว้เผื่อเมื่อกี้ตอนแรกไม่มีคนเห็นไง ทุกคนได้รู้ว่ามันกินอะไรแต่เขาไม่รู้
ต่อต่อพี่
ไอ้บอมถ่ายถ่ายดิ
กระเป๋าเคลียร์ท้องก่อน
อย่าให้มีสารเคมีเหี้ยลงในท้องกูเลยตอนนี้
พักเลยวะ พักวะ
เร็วไรเหี้ย
แย่แล้ว ไอ้บอม
แล้วแย่แล้ว
ถ่ายวะ อันนี้เป็นเอ่อส่วนผสมที่พี่ใหญ่แดกไปเมื่อกี้นะครับผมจะทำให้ดู
เฮ้ยมึงต้องมึงต้องทำแบบพี่โคมปะการัง
อ๋อ
พี่จะชงอีกแก้วจริงดิ ไม่แค่โชว์ส่วนผสมก็พอแล้วไม่ต้องชงหรอก
ไม่มีใครกินหรอกแล้วทิ้งไง คงคงไม่มีใครกินเหมือนพี่ใหญ่หรอกอ่าอันดับแรกนะครับก็อันนี้ขนมอะไรวะ
หนมหนมถ้วย
หนมถ้วยหนมถ้วย
ขนมถ้วยก่อนอันดับแรกขนมถ้วยก่อนนะครับขนม
ถ้วย หนมถ้วย
ถ้วย
ถ้วย
ตรงมือไหว
ลงไป
อ่าอันนี้อ่า
อ่า
สันไบ
ซันไบ
ที่เขาชอบเลยนะ
ซันไบนะครับเป็นเป็นของโปรดที่เขาพี่ใหญ่ก็ชอบมากเลยวิธีการเขาเขาบี้บี้นะครับใช้มือบี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป ตามด้วยเอ่อ เลน้ำพริกเผา
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
นะ
ชีสน้ำพริกเผา
สุดยอดเลยอะ
อันนี้ได้รางวัลเลยนะ
เลิศอะ เขาบอกวิธีการก็ไม่ยากบี้ครับ บี้บี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปอ่า แล้วก็มีเหล้า
เหล้าฝาหนึ่ง
หนึ่งฝา ตามด้วย ทางให้อยู่ใกล้พี่ใหญ่สัตว์ <laughs> ตามด้วยโซดาหนึ่งฝานะครับอ่า
ตามที่พี่ใหญ่สั่งมา
น้ำแข็งหนึ่งก้อนวิธีการก็ไม่ยากคุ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 กให้มันละเลงเละๆเละๆหน่อยนะฮะ อ่า
เดี๋ยว แป๊บนึง
กินแล้วอย่างโดมเลยอ่ะ จริงเลยอย่างโดมอ่ะ นี่ไงดูถ่ายโดมนู่นเลยนะโดมกินไปแล้วอ่ะ โดมกินไปแล้วอ่ะ แซ่บอ่ะ
กูต้าไทเอ็น
<laughs>
กูต้าไทเอ็นทั้งนั้นครับ